สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูซุปหน่อไม้ส้มใส่หมู เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆอาหารอีสานรสเด็ดนะคะ กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนี่รับรองว่าฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหน่อไม้ส้ม เนื้อหมู พริก หอมแดง กระเทียม ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา ข้าวคั่ว ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่ง ขั้นตอนแรกเราก็จะนำเนื้อหมูมาหั่นสไลด์ สไลด์บางๆเลยนะคะ อย่าหั่นชิ้นหนาจนเกินไป เวลาเรากินเนี่ยจะได้ไม่เหนียว แม่ลุงใช้เป็นหมูส่วนสันนอกนะคะ สูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรของซุปหน่อไม้ที่อร่อยมากๆเลยค่ะ บางคนก็ เคยทำแล้วนะคะ แต่บางคนก็ไม่เคยรู้จักเลย เนื้อหมูใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ หรือว่ากะให้สมดุลกับหน่อไม้ส้มที่เรามี ต่อไปเอาต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใช้อย่างละ1ต้นก็พอนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดนำเนื้อหมูลงไปลวก ไม่ต้องลวกนานนะคะทุกคน เอาแค่พอสุกก็ตักขึ้นมาเลย เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เนื้อหมูจะได้หวานแล้วก็มีความนุ่ม นำหน่อไม้ส้มที่เราล้างไว้นะคะ เอามาต้มต่อ พอน้ำเดือดอีกรอบก็เป็นอันใช้ได้ ตักหน่อไม้ส้มขึ้นมาพักไว้ หลังจากที่เราต้มหน่อไม้ส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่วให้สุก คั่วให้สุกๆออกไปทางไหม้เลยนะคะ เวลาเราเอาไปตำเนี่ยกลิ่นพริกหอมแดงกระเทียมคั่วเนี่ยจะได้หอมๆ คั่วได้สุกประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนี้เราก็จะเอามาตำให้ละเอียดนะคะ พอตำพริกได้ละเอียดดีแล้วเราก็ใส่เป็นหน่อไม้ส้มที่เราต้มไว้ลงไป ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ อยู่ที่ว่าจะทำมากหรือทำน้อย ตามด้วยเนื้อหมูที่เรารวนหรือว่าลวกไว้ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่ว ใส่ต้นหอมซอย ผักชีซอย แล้วก็ผักชีฝรั่งซอยลงไป ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ คือใครที่ไม่เคยกินซุปหน่อไม้ใส่หมูนะคะ อยากให้ลองมากๆ รับรองว่า รสชาตินี่นัวไม่แพ้กับที่เราใส่เนื้อปลาเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติได้ตามชอบ เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมน้อยหนึ่งนะคะ ทุกคนแซ่บหลายค่ะ แซ่บมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูซุปหน่อไม้ส้มใส่หมู ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปหน่อไม้ส้มใส่หมู รสชาตินี่แซ่บนัวหลาย ยิ่งกินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ ยิ่งเข้ากัน ใครที่ทำตามสูตรนี้แล้วรับรองว่าจะต้องติดใจ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ